เกียรติมาประดับอินทนูให้กับท่านนายกสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิและ
ขอขออนุญาตตรงนี้ครับหนึ่งสองสามอีกครั้งครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องเลยครับ
ไวมากเลย
มองกล้องไว้นะครับ พี่มองกล้องเลยครับ หามองกล้อง
มือลงค่ะ
เข้าใจ มองกล้องด้วยนะครับ
ตรงนี้นะคะ
ผมไม่รู้นะ
ที่มือพอดี ขอบคุณค่ะ
มองกล้องด้วยนะครับก้มหน้าครับ
ตรงนี้ไงค่ะ มองกล้องนี้ค่ะ
เนี่ย
อ้าวโอ้โห
อืม
ตรงนี้ค่ะ
ไวมากเลย
อาใส่
สภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิโดยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิกสภาและท่านนายกเทศมนตรีเปิดประชุมสภาเทศบาลตำบลทองผาภูมิครั้งแรกตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นผู้เปิดการประชุม ซึ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้ท่านนายอำเภอทองผาภูมิมาเป็นประธานแทนและขณะนี้ท่านนายอำเภอยังไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งกับผมในฐานะปลัดอาวุโสในครั้งนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านสมาชิกสภาเทศบาลและท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองภูมิจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือจงปกปักรักษาทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสบผลสำเร็จปราศจากอุปสรรคใดๆก่อให้ความยินดีและขออนุญาตนะครับเปิดประชุมแล้วก็ให้ทางทาง ท่านเลขาชั่วคราวนะครับคือท่านปลัดเทศบาลนะครับไว้วางใจเลือกท่านเข้ามาก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมร่วมมือกันนะครับร่วมให้เข้ามาทำหน้าที่อีกหนึ่งสมัย
ชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนนายอำเภอทองผาภูมินะครับ ที่สละเวลามา เปิดประชุมของเราให้ในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านมาก ครับผม ก่อนก่อนปิดก็
มองกล้องเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ
ร้อย
ครับหนึ่งสอง